อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ ขึ้นนะคะทุกคน ก็จะหวาดเสียวเนาะ เนี่ย ทุกคนเห็นไหมถ้าเราตกลงไปนะทุกคน เราจะเหลืออะไรแต่เรายังไม่ตกนะ เราก็เดินลงมาจากข้างบนนะคะทุกคน เรา เราก็จะเดินลงต่อไปนะคะทุกคนค่ะเราก็เดินลงมาจากข้างบนเขานู่นนะคะทุกคน เราก็เดินลงนะเก่งมากนะเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นนะคะทุกคน เรา เราก็เดินมาจากข้างบนนู้นเนาะ ไต่ลงมาเนาะมันก็จะง่ายๆไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนตอนเรากลับเราขึ้นนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็น ถนนนะคะทุกคน ถนนรถไต่ขึ้นนะคะไต่ขึ้นไต่ลงนะคะ วิวเอ่อทิวทัศน์ก็จะสวยงาม แบบว่าหาที่เปรียบไม่ได้จะเป็น เปรียบไม่ได้นะก็จะสวยนะคะสวยนะคะทุกคน น้ำก็ไหลลงมานะคะทุกคน น้ำไหลมาจากภูเขานะคะ แล้วก็จะไหลลงนะคะ ไหลลงไหลลงนะคะ ทางเดินนะคะทุกคน ที่เรา เดินเมื่อกี้นะทุกคนเนาะ อันนี้เราก็เดินมาถึง บ้านหลังนี้นะทุกคน เขาเรียกว่า ฟาร์มงัวนะคะทุกคน เนี่ย เขาเรียกว่าฟาร์มงัวนะคะทุกคนจ๋า หรือว่าเป็นคฤหาสน์เรือนหอนะคะทุกคน สวยงามมากนะคะทุกคนค่ะ ทุกคน บรรยากาศธรรมชาติสวยมาก C'est magnifique. C'est tellement envie faire joli film belle histoire d'histoire l'amour d'histoire amour จะเป็นบรรยากาศของภูเขาที่มีหมานะคะน้องหมาชื่อ แซงเบอร์นานะคะทุกคนจะเป็นหนังภาพบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะทุกคนค่ะ เออ สวยงามหาที่เปรียบไม่ได้เลยนะพี่นีไม่รู้จะพากยังไงค่ะทุกคนค่ะ ต้องดูทางด้วยนะคะทุกคน ทำไมอย่างนั้นนะตกนะ ไม่ใช่ตกนะสะดุดนะคะ สะดุดก้อนหินนะคะทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นเออ ร้านอาหารข้างล่างไหมคะ เดี๋ยวพี่นีจะแวะไปดื่ม ไปดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำร้านตรงนู้นนะคะทุกคน ก็ จะเป็น วิวที่สวยงามมากนะทุกคน โอ้โห พี่นีก็เพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลินเลยนะคะทุกคน มีความสุขค่ะทุกคน อากาศไม่ร้อนมากไม่หนาวมากนะคะทุกคนแบบ พี่นีมีความสุขที่ได้อยู่กับบรรยากาศอย่างนี้นะทุกคนนะลืม <laughs> นอนจะมาเขาทิ้งนะทุกคนพี่นีจะต้องเออ เออ วอร์มนะวอร์มร่างกายนะคะทุกคนพี่นีจะต้องวอร์มขา เออ สองวันนะสามวันนะ เพื่อจะมาเดินนะคะทุกคน โอ้โห เราจะทำยังไงนะคะทุกคน ทุกคน เราเออ ขึ้นมานะคะที่นี่นะคะมันจะเป็น จุดนะคะทุกคนจุดทุกจุดที่ให้เราเออ พักนะคะเราจะไปจุดสูงที่เมื่อกี้นะคะที่ พี่นีเออ ไปนะคะไปจอดรถนะคะ หรือว่า เราจะมาจอดตรงนี้นะคะทุกคนนี่จะให้ดูนะคะทุกคนค่ะอันนี้นะคะ ก็จะมี ที่จอดรถเนาะ จอดรถนะคะทุกคน แล้วก็เดินนะคะแล้วแต่เราจะทำจุดเดินนะคะทุกคนอันนี้รถแต่ตัวเสียงวัดตัว <laughs> อุ๊บ เวลาข้ามถนนก็จะต้องระวังนะคะทุกคน พี่นีก็ลืมไปนะคะว่ามัน มันเออ นีก็ข้ามมาเลยเนาะ คือข้ามมาจากตรงนี้เนาะ คืออุบัติเหตุนะเกิดได้ทุกเวลาถ้าเราไม่ระวังนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะทุกคน โอ้ c'est magnifique c'est trop trop beau Là, je m'ai passé de au restaurant นี่ทางไปร้านอาหารนะคะทุกคน อันนี้ทางขึ้นที่เราจะเดินนะ เราก็อยากจะรีบเดิน ถ้าเราแวะร้านอาหาร เราก็จะเสียเวลา เพราะอันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วนะคะทุกคน ทุกคน เราเดินขึ้นไปไม่ถึงเนาะ เพราะว่าเราต้องเดินลงอีก เราก็จะเดินลงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า ถ้าเราเดินขึ้นต่อไปมันก็จะเป็นชั่วโมงเนาะ อันนี้มันก็ห้าโมงเย็นแล้วเนาะ เราก็จะทำท่าเดินลงนะคะ เพราะการเดินลงมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ c'est difficile. On va descendre maintenant. Tout descend, tout descend. Voilà, vous voyez, quand on monte tout en haut, l'herbe et puis la couleur, c'est différent qu'en bas, hein. C'est la couleur euh, euh, magnifique. Gris, hein, vert. ทุกคนเห็นไหมคะพอเราขึ้นนะเราก็จะเห็นเลยหญ้านะคะ เห็นสีสันเนาะ เพราะว่าถ้าเราเออเราเดินมองอยู่ข้างล่างเนาะเราไม่เดิน เราก็จะไม่เห็นสีสันนะคะ เพราะว่าเป็นภูเขาหัวโล้นนะ สีเราเห็นข้างล่างมันก็เป็นสีที่สวย ทุกคนเห็นไหมก็จะผสมกันเนาะแล้วก็ขึ้นมาสูงมากแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันก็จำเป็นนะดีเราก็จะไปต่อนะทุกคน เพราะว่ามันสมควรไปนะ เพราะมันสวยมากนะคะ ขึ้นนะ อีกประมาณสี่สิบนาทีนะ ข้างบนขาวๆนั่นนะคะ เราจะขึ้นนะคะ เราต้องรีบเดินนะคะ เพราะว่า เออเราเดินช้ามากนะ เราจะต้องทำเวลา เพราะว่าเราไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำกลางภูเขานะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> เก่งจังเลยไต่ขึ้นมาแล้ว